สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเชิญชวนมาชมมาเชียร์นักกีฬาไทย ในการแข่งขันรายการ Amazing Thailand BWF World Senior Championship Pattaya สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้น เจ็ดถึงสิบสี่ กันยายนนี้ครับ เชิญชวนผู้ที่สนใจพาครอบครัวไปร่วมเชียร์ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆที่เมืองพัทยา และพบกับมหกรรมอาหารนานาชาติได้ที่งานยังไงมาชมมาเชียร์มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ใครที่สนใจอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี และอยากจะเป็นตัวแทนประเทศไทย อย่าลืมมาสมัครคัดตัวกันนะครับ